ขอต้อนรับทุกคนมาเป็น My Pony Membership Membership ของเราจะมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบ แบบแรกเด็กหญิงโพนี่ราคา 50 บาทต่อเดือน เพื่อนๆจะได้รับสัญลักษณ์เด็กหญิงโพนี่ต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์แบบนี้ น่ารักไหมคะ ต่อไปเพื่อนๆจะได้รับอีโมจิสุดพิเศษเฉพาะของ My Pony เราจะได้เข้าใจความรู้สึกของกันมากขึ้น และเราจะโพสต์ชื่อกล่าวต้อนรับและขอบคุณเพื่อนๆที่มาเป็น membership กับเรานะคะ แบบที่ 2 เด็กหญิงโพนี่ขั้นสุดยอด ราคา 300 บาทต่อเดือน เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษเหมือนเด็กหญิงโพนี่ทุกอย่าง แต่มีสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นมา เพื่อนๆจะได้รับของขวัญสุดพิเศษจาก My Pony พร้อมลายเซ็นส่งให้ถึงบ้าน และเพื่อนๆจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใคร บอกไว้เลยว่าพิเศษสุดๆ ดูก่อนที่จะลงช่อง My Pony นะจ๊ะ พิเศษไปกว่านั้นเราจะไลฟ์สดพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด ยิ่งเพื่อนๆติดตามเรานานเท่าไหร่ จากเด็กหญิงโพนี่ก็จะกลายเป็นเด็กหญิงโพนี่ขั้นสุดยอด มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรากันนะคะ
เย้ มาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ สมัครกันเยอะเลยนะครับผม
เย้ มาสมัครกันเยอะๆนะครับ นะครับ นะครับ นะครับ